กลับมามุมนี้อีกแล้ว MAKEOVER เครื่องนี้ ผมจะบอกว่าไปดู before กับ after ก่อนเลย ซึ่ง before มันก็จะเป็นรูปกล่องเพราะลูกค้ามาแบบเป็นกล่องนะครับ เครื่องนี้ก็คือสเปคเดิมลูกค้าเนี่ยจะเป็นสเปคที่เขามีอยู่แล้วเลย แต่ว่าไม่ได้มาเป็นคอม เราทำอะไรไปบ้างก็สเต็ปเดิมของเราทำเป็นประจำนะครับ ก็คือเป็นเคสตัวนี้ วาย เจ็ดสิบ เหมือนเดิม ลูกค้าเลือกแบบไม่มีจอ เพราะว่าเพดานงบไม่ได้สูงมาก ไปเน้นหนักตรงที่ระบบปิด ตัวนี้เป็นระบบปิดของ เอ็น แซด เอ็กซ์ ที นะครับที่เป็นตัว Kraken ตัว วี ทู จะสังเกตว่าหน้าจอที่ปั๊มเนี่ยใหญ่มากประมาณแบบประมาณแก้วกาแฟใบหนึ่งอะใหญ่จริงๆ แล้วก็ตรงนี้ก็ตามมาด้วยพัดลมที่ผมเพิ่งพูดไปเครื่องก่อนหน้านี้ที่เป็นของ Jonsbo ตัวที่ไม่แพงมาก แต่ว่าออกมาในหน้าตาที่ดูดีเลย คือถ้าใส่ไปในเน้น performance เรื่องลมต้องดีเนี่ยพัดลมตัวนี้เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีมากๆสำหรับการใส่ไว้เพื่อสวยงามก็มีลมระบายเข้าเครื่องออกเครื่องนิดหน่อยแต่ว่าหลักๆเลยคือเครื่องนี้เนี่ยจะเซ็ตมาเป็นแบบสีประมาณ two-tone สเปคก็ไม่มีอะไรมากครับเป็น สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super แล้วก็ตัว ไอ เจ็ด Gen สิบสี่ ประมาณนี้เลยสำหรับ MAKEOVER ที่ไม่เหมือน MAKEOVER เครื่องนี้ ซึ่งที่เรานำมาเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่าสำหรับหลายๆคนที่มีของเป็นชิ้นๆอยู่ แล้วอยากจะซื้อบางอย่างแล้วให้เราประกอบแล้วจัดให้มันสวยงามเนี่ยทักมาได้เลยครับ หรือว่าคอมเมนต์มาข้างล่างก็ได้ แล้วก็เช่นเคยเดี๋ยวผมเข้าไปคุยกับทุกคนด้วยตัวเอง